สวัสดีค่ะทุกคน มาเด้อจ้ามากินก้อยขมอีกแล้วมื้อนี้
FC ด่วนๆมากินกับยายจ้า
ก็มีน้ำมายังนะ น้ำมะตูมบ่ นิดๆหน่อยๆแก้คาวพี่น้อง เฮ้ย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 ไม่เอานะ มันสิไปเอาน้ำไปเทปล่อยก่อนไปเอาน้ำมา มันสิเอาน้ำเทลงทางหน้าต่างมันสิถิ่มขวดได้พร้อม
เอามานี่ เดี๋ยวจะฟาดให้ดู
นี่ก็มีผักด้วยนะคะนี่
ฝามันอยู่ใส่ล่ะ กินได้แต่ห้ามเอาไปเทรู้ไหม
ผัก มีถั่วผักยาวมี
เดี๋ยวจะโดนฟาด
อีหยังมะระ ยอดมะระนะพี่น้อง มาท่านได้ซิมพี่น้องมาเลยอย่าแต่บ่เอาสอนสมมาแน่ยายสอนสิกินอันนั้น
นี่ไงสอน
บ่ ยายสอนสิซิมก่อนเพราะว่ากินน้ำมักตุ้มลงไปบางหนึ่งนี่ เออบ่ใส่เลือดจังสีไข่แน่พี่น้อง โอ้หลายหนึ่งร้อยหนึ่ง180 บาท
เขาคิด100แต่เขาอันนั้น ที่จริงเขาคิด100แต่ก็ให้เพิ่นซ้ำนั้น
เดี๋ยวพี่น้องบ่อยากแควยำ กลืนลงไปแล้วหาตอนไหนหน่อยก่อน กินได้น้อยๆจังสีก่อน ยายน่ะก็เล่นแต่โทรศัพท์ด้วยหุ่น
บ่ปล่อยคลิป
ไปสอนกับปอยโอ้ปอยอะไร
กิน ปล่อยคลิปกินมาหัน
พาย้อนแสงได้นี่
คลิปท้ายมาหันสิเก็บไว้หยังกับปากปล่อยตัวเนาะเดี๋ยวสิไล่แล้วมันสิปล่อยบ่ได้
ก็มันงามได้บัดนี้ร้านข่อยพุ่น พุ่น
เฮ็ดหยัง
ท่าปาก
มันได้สิงามก็เฮ็ดเอาเถอะ
กำลังตื่นพี่น้องเอ้ยหลานข่อยกระเด็น <laughs> มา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 กินน้ำกันแบบนี้ อุ้ยหันพัดลมมายังทั้งพุ่นห่วยคนอุตส่าห์เฮ็ดให้มันถึงน้ำกันทั้งสองอุตส่าห์ยับโตมาให้ พัดลมมันเดียวแล้วหันไปจังไดนอนบ่สายน้ำ อ๋อเรื่องงาน มันคิดจังสี่ได้กันคนนั้นน่ะ เด้อ น้องเอาข้าวเหนียวมานี่ เอามาลูก มันข้าวเหนียว10 บาท บักลายหนึ่ง อร่อยอร่อย นี่แต่เส้นหนามาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงลูกแป๊บนึงครับแป๊บนึง เดี๋ยวย่ามันก่อน มือย่าพัดพิซซ่าก่อน ครับ เป็นอย่างตื่นแล้วแต่สิกินแซ่บๆแน่ก็ยังมากวนอยู่
เรายังมาเด็กหน่อย ว้าย หาวนอนแล้ว
สมรจัดให้ชุดใหญ่ โอ้ สมรจัดให้ชุดใหญ่
แล้วสอนกินผักบ่ได้ ม่วนผักบ่ได้พี่น้อง เอาถั่วไหม เอาเร็ว เอาเป็นโตอันนั้นบัดนี้พุ่น เป็นนางอีหยังนั่นกอดหลังยาเพิ่นแอนแตนอยู่พุ่น
เป็นชะนีหน่อย
<laughs> อันนั้นก็เย็นเบิดล่ะ
ท้าน้ำท้าน้ำ ไม่ก็ลงปกก่อนก็ลงคลิปแล้วไม่ลงปกได้ไงพี่บาทบ่แม่นปล่อยไปหมั่วๆเขาเบิ่งหมั่วๆเบิดมือเว้นกำลังได้คลิปหนึ่งกับคลิปกินข้าวคนเบิ่ง20คนบ่เห็นบอกกูจมอยู่นั่น
ก็เฮ็ดไปแล้วคนเบิ่ง100
20
ของยายษรนะ
ก๋วยเตี๋ยวน่ะของมึง100น่ะหลายกว่ากูแน่นั่นน่ะ
<laughs>
บอกว่าของมึงหลายกว่ากูของกู20 20 30อยู่ เนาะอะไรนี่มาโอเค โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับ thank you
ตื่นขึ้นมาก็หิวน้ำคือ
มาเด้อพี่น้องเลยแซ่บๆถ่ายคลิปเลยนี่อันนี้ลงคลิปได้ลง
เขาถ่ายคลิปตัวนี้
YouTube เลยนะ
ก็ลง YouTube นั่นล่ะ
มันบ่เป็นหยังมันบ่เห็นขวดมันลงได้เลย
โอ้ยหลงกวดว่ากวดยายษรก็บ่ได้สนดอกเพราะว่ายายษรบ่ได้เงินเพิ่นดอก
แซ่บพี่น้อง
ขนาดเขาวงไงกินมาก็ถ่ายหดเป็นลังพุ่น เป็นแถวอยู่
เอาอีกบ่ฮะ หิวแห้งแสดงว่าเบิดมือเบิดเว้นบ่ได้กินน้ำบ่ลูก เอาโอเคเดี๋ยวหกใส่ยานั่นน่ะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อเนี่ย เผ็ดบ่บอกว่าอย่าเผ็ดเด้อ
บ่ใครผิดดอก
บอกเขาเด้เห็นเขาเทศ ถ้าเผ็ดก็เหนียวยากกินไปแล้ว นั่นนั่นนั่น
สร้างมัน
เดี๋ยวไปเท
เทพี่ลูกเทให้หมาตรงนี้
ห้องไหนห้องเอาไปเทไหน เดี๋ยว
แค่นี้พี่น้องบ่หลายดอก
แต่มาที่
พี่น้องก็เบิ่งหก
มันก็ใส่โฆษณาไปได้
ก็ยังใส่ไปได้จะสอนเขาใส่ซีซียังใส่ได้
มันเก่งว่าใส่ได้
เอ้า ใส่แล้วเพิ่นสิขึ้นบ่ขึ้นให้เงินบ่ เปิดโฆษณาเนี่ย เห็นบ่ซีนาซีบ่เห็นบ่ เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะ